สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่มันก็สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันค่ะว่า ชาวราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อืม Two of Cups สองถ้วย The Sun <coughs> The Temperance The Wheel of Fortune อันนี้ Seven of Swords เจ็ดดาบ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณ คุณรู้สึกถึงคนคนหนึ่งอะที่คุณรู้สึกว่าเขาคนเนี้ย เป็นเหมือนโซเมท เป็นเหมือนคนรักที่แบบคุณโคตรรู้สึกดีเลย คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มาก คนคนนี้เป็นความสุขให้กับคุณมากๆเลย คุณรู้สึกว่าคุณคุยกับคนคนนี้ ก่อนหน้านี้ที่คุณและเขาได้คุยกันอะมันมีความสุขจริงๆนะ คนคนนี้เป็นความสุขให้กับคุณจริงๆนะ ในช่วงที่ผ่านมา ขอโทษนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา คุณอยู่ในช่วงของการดูแลหัวใจ รักษาหัวใจ รักษาความรู้สึกอารมณ์ของตัวคุณเองอะให้มันโอเค ให้มันดี หรืออยู่ในช่วงของระยะทำใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่คุณเจอ ความสัมพันธ์ที่เคยเป็น มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ค่อยโอเคอะมันไม่ชัดเจน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆ มีความลับ มีการปกปิดกัน มีการโกหก มีการไม่พูดความจริงอะซึ่งสิ่งสิ่งนั้นที่ที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต ณ ช่วงนี้มันทำให้คุณอยู่ในช่วงของการแป๊บหนึ่งนะ ขอพัก ขอพักรักษาหัวใจ ขอพักรักษาอารมณ์นิดนึง ขอ balance อารมณ์นิดนึง คุณมีความรู้สึกที่อยากจะ อยากกลับอะ เขาเรียกอะไรนะ คุณอยากกลับ ไปหาคนคนนั้นอะ คนที่เป็นสองถ้วย หรือคุณอยากให้โชคชะตาจักรวาลหมุนคนคนนี้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง คนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ชัดเจนอะ ที่คลุมเครือ หรือเขาเคย หักอก หรือเขาเคยพูดความ พูด ไม่พูดความจริงกับคุณอะ มันมีความรู้สึกที่ว่า ไม่ว่าคุณหรือเขาเป็นฝ่ายกระทำนะ คือคุณรู้สึกว่า คุณอยากให้คนคนนี้กลับมาหาคุณอีกครั้ง เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่ผูกพันกันนะ ไม่ว่าที่ผ่านมามันจะไม่ชัดเจนด้วยเรื่องอะไร มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันมีการโกหกหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ ในเมื่อไปจากกันแล้ว ในเมื่อไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ทำไมมันยังผูกพันอยู่วะ ทำไมมันยังรู้สึกอยู่อะ ทำไมมันคิดถึงอยู่ตลอดเลย คนคนนี้ยังอยู่ในในหัวใจของคุณอยู่ตลอดเลย คนคนนี้ที่จริงเขาก็มีทำให้เรามีความสุขนะ คนคนนี้เขาก็สร้างความสุขให้กับเรานะ อืม มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นอารมณ์แบบเนี้ย อยากกลับมาคุย อยากกลับมาให้มีความสัมพันธ์กัน อยากกลับมาคบกัน อยากกลับมาพูดคุยกันใหม่ มันน่าจะเคลียร์กันได้อะ ที่ผ่านมาที่มันไม่โอเค ที่มันไม่ชัดเจน คุณว่ามันสามารถแก้ไขได้ มันจะสามารถมีทางออกได้ คุณคิดแบบเนี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่ายังไงก็ ที่จริงเขาเป็นคนที่ใช่นะ คนคนนี้แหละใช่ แต่แค่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามา เลยทำให้ไม่เข้าใจกันแล้วเลือกที่จะเดินจากกันไป และอยู่ในช่วงของการดูแลหัวใจของตัวเอง นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าชาวเขาเรียกนะ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน Two of Pentacles สองเหรียญ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วย Six of Cups หกถ้วย Three of Pentacles สามเหรียญ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนคนนี้เขาก็มีความลังเลในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เขามีความลังเลในการที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่าง ต้องเลือกบางสิ่ง สิ่งสองสิ่ง คนสองคน หรือความรัก สองทาง มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเลือก ต้องตัดสินใจอะ แล้วเขาลังเลอยู่ กล้องไม่ซูมเลยจ้ะ ไม่โฟกัสเลย อ่ะ ขอโทษนะคะ คนคนนี้มีความลังเลในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่า คือก่อนหน้านี้คนคนนี้เขาเป็นคนที่อารมณ์ประมาณว่า ได้หมด ถ้าสดชื่นนะนะ คือ ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ ค่อนข้างเป็นคนที่ ดู friendly ดูเข้าถึงง่าย ดูเป็นคน คนอื่นๆอยากเข้าหาเขาอาเข้าเข้าเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ มีความ friendly ในตัวเอง เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจ มันน่ามั่นใจระดับหนึ่ง เป็นคนที่มันเหมือนกับว่า เขายังไปได้เรื่อยๆอยู่อะในช่วงที่ผ่านมาเขายังรู้สึกว่าเฮ้ย ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะ ยังคุยได้เรื่อยๆ ยังยังสามารถที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆได้เรื่อยๆ แล้วมันเกิดความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าคนสองคนไง แล้วมันถึงในช่วงที่เขาจะต้องตัดสินใจแล้วว่า เอาใครดีอะ สรุปแล้วจะเลือกใครดีอะไรแบบเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ ที่ผ่านมาด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคนที่ คุยได้หมด อ่ะ ใครอยากคุยก็คุย ตัวเลือกเข้ามาคุยได้คุยได้คุยคุย แต่เลือกไหมยังไม่เลือก พอถึงเวลาเลือกก็คิดหนักค่ะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจจริงจังกับใครดี เพราะว่าแต่ละตัวเลือก ก็มีดีในแต่ละคนที่เขารู้สึกว่าเออ คนนี้ก็โอเค คนนี้ก็โอเค คนนู้นก็โอเค แล้วก็ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ค่อนข้างแบบ ยังไปได้เรื่อยๆอ่ะ ในช่วงที่ผ่านมา เขานึกถึงคนที่ เคยคุย คนที่เคยมีความสัมพันธ์ คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆกันมาในอดีต <coughs> ขอโทษนะคะ คนคุยเก่า คนที่เคยคุยเก่าๆ คนที่ ไม่ได้พูดคุยกับเขาแล้วแหละ แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าคนคุยเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ คนที่เคยสานความสัมพันธ์กัน คนเก่าๆ นึกถึงแต่คนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า หรืออะไรแบบเนี้ย เขายังคงนึกถึงอยู่ ยังอยากพูดคุยอ่ะ เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคนคนเนี้ย คนที่เป็นคนเก่าๆ มันเป็นความรักที่มันรู้สึกดีอ่ะ เขารู้สึกดีกับคนคนนี้ค่ะ เขาอยากพูดคุย อยากให้มัน มันยังมีการพูดคุยกันอยู่ อยากให้ มีการสื่อสารด้วยกันอยู่ ไม่ได้อยากที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ไปเลยอ่ะ อืม ยังคงคิดถึงนึกถึงอะค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกดี มันรู้สึกรักนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้เขาดีนะ แต่ว่า ยังอยากพูดคุยอยู่อะ ไม่ได้อยากตัดความสัมพันธ์ ขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูเป็นอย่างไร มาดูกัน The Judgment The High Priestess อ่า Ace of Swords แปดดาบ Four of Swords สี่ดาบ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของคุณ มันเป็นช่วงของความ ความหยุดนิ่งนะ มันเป็นในช่วงของการหยุดรอสถานการณ์ หยุดรอเพื่อดูอะไรบางอย่างจากคนคนนั้น ในช่วงของเดือนมิถุนายนค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ นะ คุณจะมีเซนส์แรงอะในช่วงเดือนมิถุนายน คุณจะมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำให้คุณรู้ คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง การกระทำบางอย่าง คำตอบบางอย่าง หรือข่าวบางอย่าง การประกาศอะไรบางอย่างที่ ที่คุณจะได้รับรู้จากสิ่งสิ่งนั้นอะ ในช่วงเดือนมิถุนายนคุณจะได้รับรู้มันนะ ด้วยเซนส์ของตัวคุณเอง หรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเจอด้วยตัวคุณเอง หรือมันเป็นสิ่งที่อยู่ดีมันมาดลในใจอ่ะ มันมารู้สึกว่าข้างในบอกว่า ที่จริงมันเป็นแบบนี้นะ ที่จริงเรื่องราวมันเกิดเป็นแบบนี้นะ อืม คุณจะรู้สึกได้กับ กับบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับรู้คำตอบอะไรบางอย่าง ไม่จากทางตรง จากการกระทำ ก็จากภายในที่เขาบอกคุณนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนค่ะ ปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆที่ยังคาราคาซังอยู่ ปัญหาต่างๆที่ยังคงติดค้างกันอยู่ พยายามที่จะแก้ไข พยายามหาทางออก ในช่วงนี้มันจะยังคงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อะ ปัญหานี้ยังคงอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณและเขาจะมีปัญหาอะไรกัน หรือว่าคุณพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาอะไรออกมา เคลียร์ปัญหาให้จบเพื่อที่จะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์ อย่างที่คุณต้องการอะ สิ่งสิ่งนั้นมันจะยังไม่สามารถเป็นไปได้อะ มันยังคงมีปัญหานี้อยู่ ปัญหานี้ยังแก้ไม่หมดนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในช่วงของการหยุดนิ่ง หยุดชะงัก พยายามนิ่งคิด หรือคุณอยู่ในช่วงของการที่จะหาวิธีต่างๆที่จะแก้ไขอะ ปัญหาให้มันจบๆไป ซึ่งมันก็คือความนิ่งนี่แหละค่ะ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้สติ มันต้องใช้ความ ความตรึกตรอง ความคิดอะ อืม เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ณ ช่วง ณ ช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนมันเลยอยู่ มันเหมือน มันเหมือนกับว่ามันเป็นการ นิ่ง นิ่งเพื่อรอ นิ่งเพื่อรอคอยคำตอบ นิ่งเพื่อรอคอย บางสิ่งบางอย่างให้มันเคลียร์กว่าเดิม นิ่งรอคอยปัญหาต่างๆให้มันถูก เคลียร์ชัดเจน และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อ มันจะอยู่ในช่วงเวลาเนี่ย คุณจะอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน หกสาม ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่ชาวราศีธนูนึกถึง ในช่วงของเดือนมิถุนายน หกสาม เขาเป็นอย่างไร มาดูกัน The Justice King of Swords ราชาถือดาบ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Six of Pentacles หกเหรียญ Five of Cups ห้าถ้วย โอเคจ้ะ สำหรับคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะ ในช่วงมิถุนายน หกสาม สถานการณ์ความรักของเขาคือ อืม เขาพยายามที่จะหา หาความเขาเรียกนะ หาความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์นะ เขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่เขาต้องการอ่ะ มันโอเคที่สุด มันยุติธรรมกับคนคนนั้นที่สุด มันไม่เอาเปรียบคนคนนั้น อย่างที่สุดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาพยายามที่จะทำให้มัน balance ให้มันเท่ากัน ความสัมพันธ์ที่คุณและเขามี ความรักที่คุณและเขามี มันจะต้องเท่ากัน มันเป็นสิ่งที่เขาคิดอ่ะ เขาพยายามทำมันอยู่อ่ะ เขาคิดเรื่องนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกของเขาเนี่ย มันจะดูเหมือน คนที่มีความเย็นชา คนที่ไม่สนใจอะไร คนที่ไม่รู้สึกอะไร กับความสัมพันธ์ คนที่ดูแบบ ดูลอยๆ ดูแบบไม่คิดอะ ไม่รู้สึกอะไรหรอก ห่างหายกันไป ไม่ได้คุยอะไรกันไปก็ ไม่รู้สึกอะ ภายนอกเขาทำแบบนั้นนะ แต่ทาง แต่ที่จริงแล้วอะ เขายังคงรู้สึกอยู่ค่ะ เขาซ่อนความรัก เขาซ่อนความรู้สึกไว้อยู่ข้างในตัวเขา แต่แสดงออกมาแบบคนที่เย็นชา คนที่ไม่ใส่ใจอะไร คนที่ไม่แคร์ใคร นะคะ ณ ตอนนี้เขาคิดอยู่ค่ะว่า เขาจะทำอย่างไรดี เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยุติธรรม สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการมีความสัมพันธ์ที่ ที่มันถูกต้อง ที่มันยุติธรรมทั้งคุณและเขา ทั้งสองฝ่าย นะคะ ไม่งั้นมันก็ ไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่ยุติธรรม ที่ผ่านมายังคงรู้สึกไม่โอเคนะ คนคนนี้ยังคงรู้สึกเหมือนผิดหวังในตัวเอง ยังมีความเศร้า ยังมีความเสียใจอยู่ ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยแหละค่ะ เก่ง นิ่งเก่ง ดูแบบไม่สนใจนะคะ ดูลันลานิดนึง ดูแบบว่ากูไม่แคร์นะ กูไม่สนใจจริงๆนะ แต่ว่า รู้สึก มีความรู้สึกนะ เขามีหัวใจนะ อะไรแบบเนี้ย แต่แค่ไม่แสดงออกอะ ที่ผ่านมาค่ะ เขาเสียใจกับการกระทำของตัวเองนะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาผิดหวัง เขาผิดหวังกับการกระทำของตัวเอง เพราะว่า ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีหรือที่เขาได้เจอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาอะเป็นคนที่ได้รับอย่างเดียวเลย เขาเป็นคนที่รอรับจากคนอื่นๆ คนที่รอมอบให้เขาอะ อืม มันเลยทำให้การที่เขาเป็นคนที่ได้รับความรักอย่างเดียว รอรับความรักจากคนคนหนึ่ง รอรับความรักจากคนหลายๆคน จากตัวเลือกอื่นๆ หรือใครก็แล้วแต่ โดยที่เขาไม่คิดที่จะให้ตอบกลับ โดยที่เขาไม่คิดที่จะ รักษาหรือดูแล อย่างดีอ่ะ มันเลยทำให้เขาสูญเสีย ความรักที่ดีไปอ่ะ นั่นแหละค่ะ มันทำให้เขารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนก็จะยังคงรู้สึกแบบเนี้ย ด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้ยุติธรรมอ่ะ ความสัมพันธ์ที่เขามีให้มันไม่ มันไม่เคยมีความยุติธรรมเลย แต่เขาอยากทำให้มันเป็นละ เขาพยายามคิดอยู่ค่ะ คิดในแบบของเขา คิด คิดในแบบที่ไม่แสดงออก คิดในแบบที่ว่าหา หาวิธีอยู่ และรู้สึกผิดกับตัวเองที่ว่า ที่จริงควรจะ กูควรจะให้ความรักกับคนคนนั้นนะ ไม่น่าปล่อยให้เขาไปเลย ไม่น่าที่จะสูญเสียเขาไปเลย พอสูญเสียแล้วเพิ่งมาคิดได้อะค่ะ ที่ช่วงเดือนมิถุนายนเขาจะคิดแบบนี้ ยังคงมีความรักและรอคอยที่จะ ที่จะทำให้มันถูกต้องอยู่ นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีธนูมาดูกัน Ace of Wands แปดไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วย The Tower Don't Stop อืม มาบ่อยนะจ๊ะ Big Happy Chance There's something better โอเคค่ะ สำหรับ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำกับชาวราศีธนูนะ ในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย ไม่ว่าคุณจะอยากพูดคุยกับเขาหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่เขาอยากพูดคุยกับคุณ การติดต่อสื่อสารจากเขาคนนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคือ คุณอย่าหยุดนะ เขาเรียกอะไรนะ อย่าหยุดที่จะพูดคุยกับกับเขาอ่ะ อย่าหยุดที่จะขาดการติดต่อสื่อสารกับเขา อย่าหยุดที่จะแบบบล็อก บล็อกการพูดคุย บล็อกการสื่อสาร คุณอย่าทำแบบนั้นเลย อย่าหยุดเลย อย่าหยุดคุย สิ่งที่ไพ่บอก อย่าหยุดคุย อย่าหยุดสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้เลย เพราะว่า ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างพังง่ายอ่ะ มันสั่นคลอนง่าย มันเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานในความรู้สึกมัน มันเหมือนกับว่ามันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่โอเค มันดู มันดูอ่อนแอ ที่ผ่านมาความรักของคุณมันดูอ่อนแอ มันดูแบบ มันดูไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่มันดูไม่มั่นคง ที่มันจบง่าย ที่มันทำร้ายความรู้สึกกันง่ายๆเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย เพราะว่าเพื่อปรับ เพื่อปรับ เพื่อต้องการให้มัน มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ สิ่งที่คุณเจอ เหตุการณ์ที่คุณเจอในอดีต ความรักที่มันจบเร็ว ที่มันพังง่ายอ่ะ มัน มันกำลังทำให้ เขาเรียกอะไรนะ มันเกิดขึ้น เพราะมันต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันจึงเกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันสามารถดีขึ้นกว่าเดิม มันเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ แต่มันจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนไงค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีหลายๆคนก่อนหน้านี้ มันมีตัวเลือกเยอะๆเข้ามา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ จากความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มันทำให้คุณมีความสุขจริงๆ จากความสัมพันธ์ที่คุณ คุณจะเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขา ไม่มีละจ้ะ มันจะไม่มีละจ้ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่แล้วมัน มันสร้างความสุขให้กับคุณอะ มันเป็นความสุขที่แท้จริงกับคุณอะ ความรักที่ไม่ดี ความรักที่จบเร็ว ความรักที่พังง่าย ความรักที่มันเป็นตัวเลือก ความรักที่คุณต้องเป็น เป็นช้อยกับเขา ความรักที่คุณต้องเลือก ไม่มีแล้ว สิ่งพวกนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันจบไปหมดแล้วค่ะ แล้วมันกำลังจะสร้างสถานการณ์ เหตุการณ์ที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่ดีกว่าเดิมมันกำลังจะมาหาคุณนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุด อย่าหยุดนะจ๊ะ อย่าหยุดที่จะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคนที่เขารอคุณหรือคุณรอเขานะจ๊ะ ขอดูหน่อยว่าไพ่เขาเรียกอะไรนะ ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรลัคนาอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีธนูมาดูกัน ลิบราราศีตุล คาปิคอนมังกร ยูเรนัสราศีกุม โอเค ราศีตุล มังกร และก็ราศีกุม โอเคจ้ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย